ใครที่อยากสมัครไป Top-U หรือ เอ็ม บี เอ แนะนำถ้าเป็นไปได้อยากให้สมัครรอบหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ จะได้โปรไฟล์ไม่ซ้ำกับคนที่สมัครรอบอื่น วันนี้ค่ะ มาให้กำลังใจน้องๆก่อนเลยนะคะ มีสิ่งที่น้องๆทำได้ถึง เจ็ด อย่างค่ะ แล้วก็ควรจะค่อยๆเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้นะคะ อันดับแรกเลย ฝึกหรือลองไปสอบตัว จี แมท จี อาร์ อี นะคะ เลือกเอาว่าเราจะใช้ จี แมท หรือ จี อาร์ อี เตรียมตัวกัน สาม เดือนถึง หก เดือนค่อยไปสอบครั้งแรกนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องที่สองที่เราทำได้เลยก็คือหาประสบการณ์ leadership experience เอ็ม บี เอ เนี่ยแหละค่ะ เขาอยากสร้าง future leaders ในอนาคต ฉะนั้นในเรื่องของคะแนนที่เขาจะให้เราเนี่ย leadership สำคัญมากเลยเนาะ สิ่งที่สามที่เราทำได้ก็คือกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ คือ เอ็ม บี เอ เนี่ยเขาไม่ได้อยากได้แค่คนที่เก่งเท่านั้น เขาอยากได้คนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อที่จะไปช่วยคนอื่นที่เหมือนแบบไม่ใช่แค่ช่วยทำเพื่อตัวเองด้วยนะคะ การทำกิจกรรมเหล่านี้เราต้องพยายามดูค่ะว่าเราไม่ทำสเปซสปะ เราไม่ทำตามเพื่อนนะคะ เราทำอะไรที่เป็นธีมของเราไปฟังได้จากพอดแคสต์รอบก่อนๆนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะสิ่งที่สี่เลยก็คือเริ่มปรับเรซูเม่ของเราค่ะ ตัว เอ็ม บี เอ Resume Top-U Resume ไม่เหมือนกับ Job Resume ค่ะ เขาจะเน้นอะไรที่นอกเหนือจากงานเนี่ย เน้นเรื่องการทำกิจกรรมเพื่อสังคม เน้นเรื่อง hobby ของเรา เน้นเรื่อง skill development ของเรา มีหลายเรื่องที่เน้นไม่ไม่ตรงกันนะคะ ต่อมาเรื่องที่ห้านะคะที่น้องทำได้ก็คือ letter of recommendation นะคะ ใครที่จะเหมาะที่จะมาเป็น recommender ให้เรานะคะ จะมาเขียนใบแนะนำให้เรา ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเป็น เอ็ม บี เอ ก็จะมีบางที่ขอ หนึ่ง คน แต่ส่วนใหญ่จะขอ สอง คนนะคะ ถ้าเกิดเป็น เอ็ม บี เอ เขาอยากได้คนที่มี work relationship กับเรานะคะ ข้อที่หกเลยก็คืออยากให้น้องๆเริ่มทำ story log ของตัวเองค่ะ story log คืออะไรนะคะ เป็นสิ่งที่น้องจะได้ reflect story ของเราเอง เป็นเรื่อง achievement ตัวเอง failure นะคะ แต่เป็น failure ในในเรื่องของการทำงานเนาะ หรือเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับประสบการณ์ต่างประเทศ หรือทำงานกับคนต่างชาตินะคะ ความคิดสร้างสรรค์ creativity นะคะ ตรงนี้เขาก็เป็นอะไรที่ เอ็ม บี เอ เขาชอบเหมือนกัน ข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของการทำ school research คืออะไรนะคะ ก็คือโรงเรียนที่น้องอยากไปเรียนเนี่ยแหละค่ะ เราจะต้องดูก่อนว่าแต่ละมหาลัยเนี่ยมีฟิตตรงกับเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ โดนใจเรามากน้อยแค่ไหน ไม่อยากให้น้องดูแค่ ranking อยากให้น้องๆไปคุยกับพี่ๆ alumni current student ด้วยนะคะ เราจะเริ่มได้ยินกิจกรรมหรือดินคลาสหรือ professor หรือจุดเด่นอะไรที่มหาลัยเนี้ย alumni แต่ละคนเขาพูดเหมือนๆกัน ซึ่งมันอยากหลายๆอย่างไม่ได้อยู่ในเว็บไซต์เนอะก็เป็น เจ็ด อย่างที่น้องทำได้นะคะ
คุยฟรี consultation call ได้กับ Mission Top U ค่ะ เข้าไปในเว็บไซต์เราได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท mission to top u และในมุมขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มให้กด free consultation ลองแชร์โปรไฟล์น้องๆมา เราจะลองรีวิวโปรไฟล์น้อง แล้วก็แชร์ให้ได้ค่ะว่าโปรแกรมไหนที่เหมาะกับน้อง